สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรีกันค่ะ
ค่ะสำหรับทางเข้า ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรีนะคะ มุมแรกเลยที่นำเสนอนะคะก็คือมุมนั่งเล่นของพวกเราเลยค่ะ จะมีม้านั่งให้ทั้งหมด 2 ที่นั่งค่ะ เราสามารถเลือกนั่งได้เลย แต่ตอนเช้ามันค่อนข้างที่จะแดดนะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็นดีกว่าค่ะ มันก็จะมีร่มให้เรา แล้วก็อีกมุมค่ะ เป็นมุมข้างหน้า เราจะมีเป็น พระราชกรณียกิจ ของพระ รัชกาลที่ 10เป็นด้านต่างๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมุมนี้ค่ะ ก็คือน้ำพุที่พวกเราทำขึ้นมาตกแต่งเพื่อให้สวยงามทำให้ วิสัยทัศน์ของ ห้องสมุดของพวกเราน่าอยู่แล้วก็ร่มรื่นขึ้นค่ะ ไปค่ะ อีก นี่ก็จะคือ ทางเข้านะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรี มุมข้างในมีอะไรบ้าง พวกเราเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ
พวกเราจะได้ใช้บริการในการอ่านหนังสือนะคะ พวกเราจะได้มา บันทึกสถิติการใช้บริการค่ะ และหลังการอ่านหนังสือนะคะ พวกเราจะมีแบบประเมินความพึงพอใจในห้องสมุดของพวกเราด้วยค่ะ
มาเป็นมุมลงนามถวายพระพรนะคะ เรามาลงนามถวายพระพรกันเลย
และมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมความรู้ค่ะ เป็นมุมหนังสือนะคะ ก็จะมีหนังสือให้เลือกอ่านได้หลากหลายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดนะคะ และเรายังมีอีกโซนด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นมุมหนังสือเหมือนกันนะคะ สามารถมาอ่านได้เลยนะคะ
อ่านเรื่องอะไรจ๊ะ อ่านหนังสืออะไรจ๊ะ โอ้ยน้อง
ห้องสมุดของเรานะคะ นอกจากจะมีหนังสือให้เลือกอ่านมากมาย และยังมีโต๊ะนั่งชิลค่ะ เราสามารถ เลือกมาดูทีวีทางนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่มุมสุดท้ายนะคะ มุมเด็ก มุมเด็กก็จะมีนิทานมากมายหลายเรื่องไว้ให้เด็กๆได้เลือกอ่านกันเลยค่ะ เช่นเรื่องฟักทองวิเศษ บ้านใหม่ของคุณหมีหนูน้อยหมวกแดงค่ะ และยังมีเก้าอี้ นั่งเล่นสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
เตือนภัยนะคะ ใครที่มาแล้วโปรดระวังตรงข้างน้ำพุนะคะ ไม่งั้นจะมีเท้าเหมือนเรานะคะ นี่ค่ะ มานี่ มานี่ มานี่
ไปไหน ไปไหน
มานี่ มานี่ พวกเรามีเครื่องดื่มบริการ น้ำเปล่าฟรี โอวัลตินฟรีค่ะ แต่อันนี้ยังใช้ไม่ได้ผลให้สปอนเซอร์เรานะคะ แล้วก็มีห้องน้ำสะอาดสะอาดค่ะ
ห้องน้ำสะอาดสะอาด
มีค่ะ สองห้อง
เออ
นี่เลยค่ะ ความสะอาดรับประกัน มีกระจกให้ส่องด้วยค่ะ ไปค่ะ ตามมาค่ะ อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ ประโยชน์ของหนังสือพิมพ์มีมากนะคะ สามารถหาได้ที่ Google ค่ะ ว่าเราไม่บอกนะคะ ว่าเราไม่บอก ไม่ใช่อีกเนาะ
เอาเรียวๆ เลยนะ นี่นะ คนนี้ยังลงนามถวายพระพรไม่เสร็จเลย
อันที่สอง อันไหน
พูดอ่านถูกแล้ว
เลิศ